สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมคลังแสงอาวุธนะครับผมหลังจากที่เราแบบไปหมดเพชรกันสำหรับชุดแบ็กก็อตนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมคลังแสงอาวุธอีกแล้วนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด สามสี่ กระบอกอ่ะเออเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยละกันนะครับคลิปนี้พี่ขอสักห้าสิบไลค์นะครับผม ถ้าน้องพอกันแล้วไปดูคลิปกันเลยไป Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ EXD Gamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมรวมคลังแสงอาวุธนะครับผม และ ไม่ใช่รวมคลังแสงดิเออใช่คลังแสงอาวุธนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่พายดูว่ามันจะ มีกี่กระบอกแล้วก็มีอะไรกันบ้างนะครับผม โอเคครับหลังจากคือคลิปก่อนนั้นเป็นในส่วนของกิจกรรมแบ็กก็อตนะครับผม ก็กิจกรรมก็ถือว่าแบบตอบแบบได้ผลนะครับน้องๆให้ความสนใจกันเยอะสำหรับชุดนี้แล้วก็ มีในส่วนของ ท่าทางนะครับผมก็น้องๆก็ให้ความสนใจแล้วก็ก่อนหน้านั้นเป็นในส่วนของอะไรวะสักอันหนึ่งอะ เกี่ยวกับ อะไรสักอย่างนั่นแหละแต่คือน้องๆแบบอ๋อหมัดหมัดเออใช่หมัดน้องๆก็ชอบนะให้ความใจแล้วก็วันนี้ก็เป็นในส่วนของโทเค็นกลางด้วยเดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปให้พี่จะลงให้ประมาณตอนเช้าแล้วกันนะครับผมในส่วนของโทเค็นกลางนะครับผมแต่ค่ำคืนนี้พี่จะลงในส่วนของชุดก่อน เอ้ย skin ปืนก่อนโอเคนะครับผมพี่ฝากกันด้วยน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเพชรนะเอ้ยน้องเออใช่น้องคนไหนที่ยังไม่มีเพชรนะครับน้องๆสามารถไปเติมได้ที่เพจ Easy Card ได้เลยนะครับผมมีทั้งเติมผ่านเมลพาสแล้วก็เติมผ่าน ยู ไอ ดี มีสองรูปแบบนะครับผมรูปแบบที่หนึ่งเฮ้ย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 รูปแบบที่หนึ่งก็คือ เอ่อเมลพาสเออแล้วก็รูปแบบที่สองก็ ยู ไอ ดี นะครับมีสองรูปแบบทำไมหัวพี่ขาดวะ ขึ้นอีกดิ อืมเฮ้เฮ้ โอเคนะครับผมขออนุญาตออกเลยละกัน <laughs> ไปดูกันดีกว่าไป ไปสู้สู้สู้โทเค็นกอง เฮ้ยเดี๋ยวนะโทเค็นกลางมันมีแบบนี้อ๋อมันปกตินี่หว่า เดี๋ยวเราเข้ามาสุ่มกันโทเค็นกลางพรุ่งนี้พี่ลงประมาณคลิปเก้าโมงน้องๆคนไหนที่เม้นไวก็อย่าลืมเม้นไว้ว่าเม้นแรกนะครับมีสิทธิ์รับเพชรฟรี ฝากมาเม้นกันด้วย โอเคทำไมพี่ค้างไปแล้วขออนุญาตรีก่อนมันค้างว่านี่นะครับผมในส่วนของคลังแสงนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะโทเค็น เอ้ยเดือนที่แล้วพี่ เดี๋ยว เดือนที่แล้วพี่ไม่ใช่พี่แลกไปแล้วเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิเดือนที่แล้วพี่พี่เหมือนจะมีแล้วนะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะเออ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าอู้เดี๋ยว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 คนดูกิจกรรมนี้พี่หมดไม่เยอะเพราะแบบตอนนี้พี่มีอยู่เจ็ดสิบแล้วพี่น่าจะสุ่มมาสักอีกสามสิบ นะครับอีกสามสิบ อีกสามสิบน่าจะได้ในส่วนของ skin โอเค สุ่มกันเลยเดี๋ยว ตอนนี้พี่มีอยู่ห้าหมื่นสี่ โอเคครับไป let's go เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามี skin อะไรบ้าง skin เอ่อนี่ Woodpecker เอ็ม แปด เอ็ม สี่ แล้วก็ซองนี้มันเวลแปดนะครับ อันนี้เวลเจ็ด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 แต่ส่วนอันเนี้ย เวลแปดกระบอกเดียวเลย มันบอกว่าการันตี skin ปืนทุกๆการหมุนหนึ่งร้อยครั้งพี่มีอยู่เจ็ดสิบและไปครับผมอีกประมาณสามสิบ มาดูกันว่าสามสิบมันจะออกจริงหรือเปล่า แปดสิบแล้ว เฮ้ยได้ตัวเคนมาหนึ่งเมื่อกี้ เออนี่ตัวเคนหนึ่ง อีกรอบหนึ่งได้ส่งของ skin แน่นอนนะผมได้ skin ปืนแน่นอนแต่มาดูกันว่าพี่จะได้ skin เฮ้ยได้ตัวเคนอีกแล้ว อู้ แรกเลยครับ นี่หนึ่งร้อยโทเค็นไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็น โทเค็นกลางนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผมไอเนี้ยมันก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละเพราะแบบมันเติมมันสุ่มครบหนึ่งร้อยครั้งนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่คือพอถึงก็ ก็ได้เลยอะนะครับ แต่คือเราต้องมาลุ้นไอ้นี่อีกนี่ไอ้นี่ แต่คือหลักๆคือถ้าครบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยครั้งก็ได้ส่วนของ skin เลยอะนะครับผมมันไม่ยากกิจกรรมเนี้ย แต่คือกิจกรรมก่อนหน้านั้นนะดิกิจกรรมนี้เห็นน้องๆหลายคนดวงดีจัดเลยกิจกรรมนี้อ่ะแบบหลายๆคนนะ บางคนคือออกตามพี่นี่คือแบบได้เอ่อสองครั้งไอ้สองชิ้นออกบางคนก็ออกกดครั้งแรกเก้าเพชรออกเลยอ่ะเออ ทำไมว่าดวงดีขนาดนั้นเลยวะ แล้วแต่ดวงเนาะของแบบเนี้ย ตกใจเหมือนกันเห็นหลายๆพี่ไปลงใน TikTok นะครับผมคนดูประมาณสามแสนกว่า ตกใจเลยอ่ะเออเพราะแบบเห็นหลายๆคนออกออกออกแล้วคือออกแบบครั้งแรกได้เลยครั้งแรกได้เลยงง โอเคเดี๋ยวไปดู skin ของเราดีกว่า skin ของเรานี่คือเวลเจ็ดหมดเลยนี่ว่า แต่กันนี้อะดิอันนี้ยังไม่เวลเจ็ด เอ้ยยังไม่ไม่ไม่เวลแปดเฮ้ยหรือว่าเรา up ไปถึงเวลแปดหรือวะ เฮ้ย อัพให้ถึงเวลแปดเลยดีกว่าไป เฮ้ยไม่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  อันนี้ค่อยอัพ เพราะแบบเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสุ่มในส่วนของ โทเค็นนี้ พรุ่งนี้เก้าโมงเดี๋ยวพี่ก็จะมาสุ่มในส่วนของโทเค็นนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โทเค็นหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยอัพ ขอดูก่อน ตอนนี้คือเวลเจ็ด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  เวลเจ็ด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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดอันนี้ห้าหมัดห้าเจ็ดเจ็ดอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้วันนี้พี่น่าจะอัพไปด้วยแปดเลยแหละนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สี่ ศูนย์ ก็เพิ่งได้เวลสี่เองนะครับผมแล้วก็กอซ่าก็เวลเจ็ดกอซ่าเวลเจ็ดเลยเหรอวะวูดแพคเกอร์ที่มาวันนี้ก็ยังไม่ถึงมันเพิ่งได้เวลสองแล้วก็ปาราเฟอร์เพิ่งได้เวลสามเองหนึ่งสอง สามสี่สี่กระบอก เดี๋ยวก็วันนี้ก็น่าจะกระบอกนี้ไปแล้วก็เหลือประมาณสามกระบอกอัพเรื่อยๆพี่อัพมาหลายปีจัดนะครับผม ซองนี้ยังไม่เคยยิงใครเลยนะครับผมนี่ดูดิเวลแปดแล้วคือยังไม่เคยยิงใครเลยเดี๋ยวเราสุ่มโทเค็นกลาง แล้วก็มาอัพให้เป็นเวลแปดแล้วไปไล่ยิงกันดีกว่า มาดูกันนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากเราเอ่อ สุ่มในส่วนของโทเค็นเอ้ยสุ่มในของของ skin ประมาณหนึ่งร้อยครั้งประมาณนี้นะครับผมโอเคน้องๆแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะเอ้ยแล้วก็พี่ฝากกันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องคืนสยองนะครับผมเป็นการเล่าเรื่องผีนะครับน้องๆคนไหนที่ชอบในส่วนของเรื่องผีเรื่องพวกผีวิญญาณพวกนี้นะครับผมก็สามารถไปกดติดตามได้เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะผมเป็นช่องของพี่เองนะครับผมก็ฝากกันไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะผมไปช่วยดันดัน วิวให้หน่อยนะครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again.